คุณผู้ชมคะแหมมองไปข้างนอกเห็นสีเขียวๆธรรมชาติแบบนี้พร้อมกับนี่เลย ดื่มน้ำมันม่วงปั่นไปด้วยนะคะ มีความสุขจริงๆเลยในช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้ที่ Foresta Cafe ค่ะ คุณผู้ชมพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้า 100% ตอนนี้หลายคนสนใจมากรวมทั้งกรด้วยนะคะ อยากจะมีไว้ในครอบครอง ล่าสุดเนี่ย Great Wall Motors ค่ะ ได้เชิญทีมงานรายการ Talk Today ของเราไปร่วมทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ ORA Good Cat ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ไปดูกันเลยค่ะ
เกรท วอลล์ มอเตอร์ จัดกิจกรรมทดสอบรถยนต์ ORA Good Cat จากแบรนด์ ORA เป็นครั้งแรกในประเทศไทยให้กับคณะสื่อมวลชน ได้ร่วมสัมผัสและทดสอบสมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้า 100% อัจฉริยะที่เป็นหนึ่งในรถรุ่นที่คนไทยจับตามองมากที่สุดในขณะนี้ โดยคณะสื่อมวลชนได้ทดสอบรถยนต์ไฟฟ้า ORA Good Cat และเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะต่างๆ ในสนามทดสอบรถระบบปิด ก่อนที่จะได้ทดลองขับ ORA Good Cat บนเส้นทางถนนจริง เพื่อทดสอบความแม่นยำของระบบพวงมาลัย การตอบสนองของคันเร่ง และการขับเคลื่อนจากระบบไฟฟ้า รวมไปถึงทดลองใช้งานอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และเทคโนโลยีการขับขี่อันล้ำสมัยอื่นๆ เพิ่มเติม ตลอดระยะทาง 117 กิโลเมตร ในการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ในกรุงเทพสำหรับ ORA Good Cat เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบจากแบรนด์ ORA ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ 2 ที่ Great Wall Motor นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย โดยเป้าหมายในการเข้ามาพลิกโฉมวงการยานยนต์ของเมืองไทยให้คึกคัก และมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น โดย ORA Good Cat ได้รับการออกแบบและสร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัย โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี ออสเตรีย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ โดดเด่นยืนหนึ่งในด้านความเป็นแฟชั่นนิสต้าพร้อมดึงดูดทุกสายตา ด้วยรูปลักษณ์โค้งมน แพลตฟอร์ม modular อัจฉริยะที่มีความยืดหยุ่นน้ำหนักเบา เปี่ยมไปด้วยสมรรถนะและความปลอดภัยขั้นสูง ซึ่งผสานกันได้อย่างลงตัวกับเทคโนโลยีการขับขี่ที่จัดเต็ม ทั้งสมรรถนะและฟังก์ชันการใช้งาน พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญสามารถขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลทั้งบนเส้นทางในเมือง หรือบนถนนขรุขระหรือเส้นทางออฟโรดค่ะ